สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสอนคำนวณสถิติไทยนะคะ วันนี้ทุกคนอยู่กับแอดมินนี่นะคะก็ณตอนนี้คือแอดมินกำลังไลฟ์นะคะไลฟ์ การคำนวณเลขดับล่างนะคะสองสูตรในคลิปเดียวกันนะคะซึ่ง ซึ่งใครเข้ามาแล้วเข้ามาแนะนำตัวกันหน่อยนะคะแล้วก็อันนี้คือแอดมินทดลองนะคะทดลองไลฟ์ไปด้วยแล้วก็แอดมินกำลัง จะทำคลิปนะคะดังนั้นเนี่ยหลังจากจบไลฟ์นี้นะคะเดี๋ยวแอดมินจะลงเป็นคลิปที่ ที่ผ่านกล้องนะคะให้อีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ก็สำหรับคนใจร้อนแล้วก็กำลังดูอยู่ณตอนนี้นะคะก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้เลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ แนะนำตัวกันหน่อยเนาะโอเคนะคะ อ่ะ ดับล่างสี่สูตรนะคะก็จะเป็นดับล่างทุกหลักเนาะสวัสดีค่ะพี่ขุนพันธ์นะ อันนี้มีก็ทดลองไลฟ์นะคะทดลองไลฟ์ผ่าน YouTube แล้วก็ Facebook นะคะสวัสดีค่ะคนมีหัวใจนะคะพี่ จี ดี ซี เอ็น เอช ซี นะคะ ก็คือปกติเนี่ยแอดมินจะลงคลิปนะคะผ่านการถ่ายกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะคะก็อยากจะลองไลฟ์ไปด้วยนะคะโดยใช้มือถือ แล้วก็จะถ่ายคลิปจาก ดี เอส แอล อาร์ ไปด้วยนะคะสำหรับคนที่ดูย้อนหลังเนาะก็จะได้ดูชัดๆนะคะ สวัสดีค่ะพี่สมศรีนะคะ พี่ระวีบอกขอคู่โต๊ดบนนะ สวัสดีค่ะอาจารย์แม่นะคะพรวรัยช่องอาจารย์แม่นะคะเข้าสามตัวบ่อยเหมือนกันสวัสดีค่ะพี่ออยนะคะสวัสดีค่ะพี่ระวีวันนะก็ตอนนี้เราก็เข้ามาทักมาทายกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะหลังจากทักทายกันเสร็จแล้วเดี๋ยวแอดมินก็จะ อัดคลิปนะคะผ่านกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ไปด้วยดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ทักทาย เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะแล้วก็หลังจากปิดไลฟ์คลิปนี้เดี๋ยวแอดมินจะลงแบบชัดๆให้นะคะเป็นเป็นจากไฟล์กล้อง ดี เอส แอล อาร์ อีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็เหมือนเข้ามาคุยกันเนาะทานข้าวกันหรือยังสวัสดีค่ะพี่เล็กสวัสดีค่ะพี่สมใจบอกแอดมินคุณเก่งมากรักษาสุขภาพด้วยนะคะตามทุกคลิปน่ารักที่สุดขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะพี่สำราญดีเดตสวัสดีค่ะทั้ง YouTube และ Facebook นะคะพี่ทรงธรรมบอกชอบบนครับรอบหน้าขอบคุณนะครับนะคะใครถูกรางวัลในงวดที่ผ่านมาแอดมินดีใจด้วยนะห้างวดติดแล้วนะคะสำหรับแอดมินนี่ มาลุ้นกันว่าช่องของเราเนี่ยจะทำสามตัวบนแตก เป็นงวดที่หกติดกันเลยหรือไม่นะคะอยากให้เข้าทุกงวดนั่นแหละนะ สวัสดีค่ะพี่ละมูลพี่สุภาพันธ์พี่ยศวินพี่สมศรีชะอ้อนโฉมขอบคุณมากๆค่ะพี่ออยบอกว่าสูตรวิ่งบนล่างสูตรทำเงินลงให้ด้วยนะคะว่าชนกันไหมเพราะคำนวณก่อนแล้วชนไหมคะพี่ออยสวัสดีค่ะพี่ชินหอมละออสวัสดีค่ะพี่สมนึก ทานข้าวกันหรือยังแอดมินทานแล้วนะ ก็วันนี้ก็ทดลองไลฟ์นะคะแต่ว่าหลังจากที่แอดมินเปิดกล้อง ดี เอส แอล อาร์ อาจจะไม่ได้คุยกันแต่ว่าเดี๋ยวจะอ่านจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ พี่สมศรีบอกเสียดายแปดถึงสองไม่ได้ซื้อไม่ชอบหนึ่งใช่ไหมล่ะ พี่นพรัตน์บอกขอให้ปังๆค่ะสวัสดีค่ะพี่มยุรีนะคะ อ่าก็หลายๆคนนะคะถูกสามตัวกันเยอะมากๆสามตัวตรงด้วยนะบางคนก็บอกว่าซื้อสองบาทนะบางคนก็บอกว่าอั้นก็เลยได้คู่โต๊ดหนึ่งสองกับหนึ่งแปดนะคะไม่รู้ซื้อยังไงเหมือนกัน ก็ดีใจด้วยนะคะดีใจด้วยสำหรับคนที่ได้คู่โต๊ดนะคะแล้วก็ได้ข่าวว่ารัฐบาลเนี่ย เดี๋ยวนี้เขามีเขามีออนไลน์สามตัวกับสองตัวแล้วใช่ไหมคะแต่ซื้อผ่านแอปเป่าตังใช่ไหม พี่ออยบอกงวดนี้มีตัวชนได้กี่ตัวคะพี่ออยอ้าวแบ่งปันเพื่อนๆคนอื่นเขาหน่อยถ้าถ้าชนกันได้สองตัวก็คือวิ่งบนล่างสองตัวเลยนะ ถ้าชนกันได้ตัวเดียวก็มาตัวเดียวนะเชื่อไหม มาบนล่างนะคะแต่เน้นบนนะสวัสดีค่ะพี่ บี ทู บี Mobile สวัสดีค่ะ อืมแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆคนนะคะที่โอนค่าน้ำใจมาให้แอดมินนี่ด้วยนะคะขอบคุณมากๆก็ขอให้ให้งวดนี้เฮงๆปังๆกันเยอะขึ้นมาอีกนะคะสวัสดีค่ะพี่มนัสนันโอเค เดี๋ยว เราทักทายกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะพี่ยศวินบอกว่ารอหลักร้อยครับแอดขอบคุณค่ะ พี่สุรัตน์บอกป้าได้เหมือนกันสามตัวนะ ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะคำนวณเหมือนงวดที่แล้วเลยนะคะเน้นบนเหมือนเดิมรอบที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ รอบที่แล้วได้สอง สาม สี่เข้าสี่ล่างสองบน พี่สมศรีชะอ้อนโฉมบอกว่าขอตรงๆนะคะแอดมินก็อยากให้ตรงๆนะงวดนี้ก็ได้ตรงกันนะคะแต่ว่า ติดอั้นเนาะ พี่สุขศรีบอกว่าสวัสดีค่ะติดตามมานานแล้วกดไลค์กดไลค์กดไลค์ใช่ไหมคะให้เป็นประจำขอบคุณมากนะ โอเคนะคะทีนี้เดี๋ยวแอดมินขออนุญาต อัดคลิปไปด้วยกันนะคะขอเริ่มใหม่เลยเนาะ แอดขอตัวก่อนเด้อขับรถอยู่คุยตอนติดไฟแดงจ้าขับรถดีๆนะคะพี่ออย เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะพี่ทรงธรรมบอกติดตามประจำงวดแปดหนึ่งสองอาจารย์ให้ตัวรองเลยเงิบไปเลยนั่นน่ะสิมันไม่มาสี่เจ็ดเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตอัดคลิปไปด้วยกันเลยนะคะขอเริ่มใหม่เลยนะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสอนคำนวณสถิติไทยนะคะวันนี้ทุกคนอยู่กับแอดมินนี่นะคะในคลิปดับล่างสี่สูตรในคลิปเดียวกันนะคะแต่ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะแชร์สูตรดับล่างสองสูตรก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะลงให้เป็นดับหลักสิบและดับหลักหน่วยในงวดที่แล้วไม่ได้ลงทั้งสี่สูตรนี้ให้แต่ก็เป็นสูตรเดิมนะคะ อ่ะ ก็เป็นเลขลดต้นทุนนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามาติดตามช่องแอดมินนะคะใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้ว่าเลขดับคืออะไรนะคะเลขดับคือเลขที่คาดว่าน่าจะไม่มาน่าจะไม่มีในงวดนั้นๆนะคะรอบที่แล้วให้เลขเก้ากับเลขสองเนาะก็ถือว่าดับผ่านทั้งสองสูตรนะคะออกสี่ หกรอบนี้ขอให้ดับเอาอยู่อีกนะคะ มา แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการแอดมินขอคนละหนึ่งไลค์นะคะเพื่อให้กำลังใจกันด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามที่ช่องสอนคำนวณสถิติไทยทั้ง YouTube และ Facebook นะคะสุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะ ถ้าทุกคนนะคะให้กำลังใจแอดมินนี่โดยการกดไลค์กดแชร์กันแล้วเดี๋ยวเรามาคำนวณกันเลยนะคะสำหรับสูตรดับล่างทุกหลักใครอยากให้แอดมินลงคลิปไหนก่อนนะคะสามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกได้นะ มาดูสูตรแรกนะคะดับล่างทุกหลักเลขที่คาดว่าน่าจะไม่มาในเลขล่างงวดนี้นะคะสูตรที่หนึ่งสูตรนี้เนี่ยสถิติเดินยาวนะคะ แปดงวดติดหลุดหนึ่งเข้าหนึ่งมีเข้าเข้าหลุดหลุดแล้วนะคะเพราะว่าแอดมินแชร์แบบหลายปีแล้วนะสูตรนี้นะคะหลุดสองเข้าสิบหลุดหนึ่งเข้าหนึ่งหลุดหนึ่งล่าสุดเนี่ยเดินต่อเนื่องที่สองงวดแล้วนะคะสำหรับวิธีการคำนวณเราจะนำหลักสิบล่างคูณสองแล้วบวกด้วยสี่คงที่แค่นั้นเองนะคะใครขี้เกียจจดก็กดแชร์ไว้ดูเนาะ ใครนะคะชอบจดเอาสมุดขึ้นมาเลยนะมาแอดมินจะพาทุกคนไปคำนวณในงวดวันที่สิบหกกันยาเราจะใช้ข้อมูลในงวดวันที่ ไม่ใช่ละเรานะคะแอดมินจะพาทุกคนไปคำนวณในงวดวันที่สิบหกมีนานะคะเราก็จะใช้ข้อมูลในงวดวันที่หนึ่งมีนามาคำนวณโดยการนำหลักสิบล่างคือเลขห้านะคะห้าคูณสองได้สิบแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะคะดังนั้นเลขที่คาดว่าน่าจะไม่มาในเลขล่างของงวดนี้คือเลขสี่นะคะทุกคนดูนะเลขรางวัลคือเจ็ดสามจะเห็นว่าเลขดับและเลขรางวัลตัวเลขไม่ตรงกันถือว่าสูตรเข้านะคะดับผ่านนะ ต่อไปค่ะหนึ่งเมษาเราจะใช้ข้อมูลในงวดก่อนหน้าคือสิบหกมีนามาคำนวณนะคะโดยการนำหลักสิบล่างคูณสองบวกด้วยสี่ เจ็ดคูณสองได้สิบสี่บวกสี่ได้เป็นสิบแปดนะคะคำนวณไปพร้อมกันเลยนะดังนั้นเลขที่คาดว่าน่าจะไม่มาในเลขล่างคือเลขแปดค่ะเลขรางวัลคือห้าศูนย์ดับผ่านนะคะเดี๋ยวคำนวณกันอีกสักงวดค่ะสิบหกเมษาเราจะใช้ข้อมูลในงวดวันที่หนึ่งเมษามาคำนวณโดยการนำหลักสิบล่างคูณสองบวกสี่คงที่ดังนั้นจะได้เป็นเก้าคูณสองได้สิบแปดบวกสี่ได้ยี่สิบสองนะคะดังนั้นเลขดับล่างคือเลขสองค่ะเลขรางวัลคือเจ็ดหนึ่งดับผ่านนะคะทีนี้เรามาดูไทม์ไลน์สูตรนี้กันดีกว่าค่ะงวดถัดไปค่ะ ดับล่างทุกหลักคือเลขแปดนะคะออกหกห้าดับผ่านนะคะงวดถัดไปค่ะดับล่างทุกหลักคือเลขหกออกเก้าเก้าดับผ่านนะคะดับล่างทุกหลักคือเลขสองออกศูนย์เก้านะคะดับผ่านงวดถัดไปค่ะสี่กับสามศูนย์ดับผ่านสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะงวดถัดไปค่ะศูนย์กับหนึ่งหกดับผ่านนะคะงวดถัดไปค่ะหกกับหกสองทุกคนเห็นอะไรไหมจะเห็นว่า ในงวดนี้ตัวเลขตรงกันแบบนี้ถือว่าเป็นไงคะ หลุดนะคะหลุดก็คือหลุดนะคะมันเป็นธรรมดาของสูตรที่เขาจะหลุดแต่ว่าแอดมินจะพิจารณาว่าสูตรนี้หลุดบ่อยไหมนะคะถ้าหลุดบ่อยก็ก็ไม่เอามาใช้นะคะแต่ว่าถ้าถ้าเขาหลุดแล้วเขา ค่อนข้างจะเดินยาวอยู่นะคะเราก็ใช้ได้นะ ต่อไปค่ะหกกับหนึ่งหนึ่งดับผ่านค่ะต่อไปค่ะหกกับหกเจ็ดอ่ะรอบนี้หลุดค่ะต่อไปค่ะหกกับเก้าหนึ่งดับผ่านงวดที่แล้วค่ะเลขดับล่างทุกหลักคือเลขสองออกสี่หกงวดที่แล้วผ่านค่ะทีนี้เรามาคำนวณไปพร้อมกันนะคะในงวดวันที่หนึ่งตุลาแอดมินก็จะใช้ข้อมูลในงวดที่แล้วมาคำนวณโดยการนำหลักสิบล่างคือเลขสี่นะคะคูณสองได้แปดแล้วบวกสี่คงที่ได้สิบสองค่ะดังนั้นดับล่างทุกหลักหรือเลขที่คาดว่าน่าจะไม่มาในเลขล่างนะคะสูตรที่หนึ่งคือเลขสองค่ะทุกคนพอได้แบบนี้ปุ๊บนะคะเราเอาไปใส่ในชุดสรุปก่อนเนาะ มาแล้วค่ะสูตรที่หนึ่งนะคะสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณที่แวะเข้ามาดูแอดมินนี่นะ ต่อไปค่ะมาดูสูตรที่สองนะคะดับล่างทุกหลักสูตรที่สองสูตรนี้นะคะดับเอาอยู่สามสิบงวด หลุดหนึ่งเข้าสามหลุดหนึ่งล่าสุดเดิน ล่าสุดเข้านะคะสำหรับสูตรนี้วิธีการคำนวณเราจะนำหลักสิบบน บวกด้วยสิบล่างนะคะบวกด้วยหน่วยล่างสองครั้งได้เท่าไหร่บวกด้วยหนึ่งคงที่นะคะแอดมินจะพาทุกคนไปคำนวณในงวดวันที่หนึ่งเมษาเราจะใช้ข้อมูลในงวดวันที่สิบหกมีนามาคำนวณโดยการนำหลักสิบบนคือเลขเจ็ด นะคะ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่บวกหกได้ยี่สิบบวกหนึ่งอีกครั้งเป็นยี่สิบเอ็ดดังนั้นขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะขอบคุณมากดังนั้นเลขที่คาดว่าน่าจะไม่มาในเลขล่างคือเลขหนึ่งค่ะเลขรางวัลคือเก้าเก้านะคะจะเห็นว่าตัวเลขไม่ตรงกันแบบนี้ถือว่าสูตรเข้าขอบคุณ เอฟ ซี นะคะมากๆเลยบอกติดตามตลอดเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะต่อไปค่ะในงวดวันที่สิบหกเมษายนนะเราก็จะใช้ข้อมูลในงวดวันที่หนึ่งเมษายนค่ะมาคำนวณโดยการนำหลักสิบบนคือเลขศูนย์นะคะบวกด้วยสิบล่างคือเลขเก้าแล้วก็หน่วยล่างสองครั้งดังนั้นทุกคนจะเห็นว่าเก้าบวกกันสามครั้งเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดเนาะบวกหนึ่งเป็นยี่สิบแปดค่ะดังนั้นเลขที่คาดว่าน่าจะไม่มาในเลขล่างคือเลขแปดนะเลขรางวัลคือเจ็ดหนึ่งจะเห็นว่าตัวเลขไม่ตรงกันถือว่าสูตรเข้านะคะ มาคำนวณกันอีกสักงวดก็น่าจะ ใช้ได้นะคะสำหรับสูตรนี้แอดมินจะพาทุกคนไปคำนวณในงวดวันที่สองพฤษภาเราจะใช้ข้อมูลในงวดวันที่สิบหกเมษายนมาคำนวณโดยการนำหลักสิบบนคือเลขศูนย์นะคะสิบล่างคือเลขเจ็ดแล้วก็หน่วยล่างสองครั้งดังนั้นจะได้เป็นศูนย์บวกเจ็ดนะคะได้เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า และบวกหนึ่งอีกครั้งเป็นสิบนะคะจะได้แล้วว่าดับล่างทุกหลักคือเลขศูนย์เลขรางวัลคือหกห้านะคะ อ่ะทีนี้มาดูไทม์ไลน์สูตรนี้กันดีกว่านะคะงวดถัดไปค่ะดับล่างทุกหลักคือเลขแปดออกเก้าเก้าดับผ่านนะคะต่อไปค่ะแปดกับศูนย์เก้าดับผ่านหกกับสามศูนย์ดับผ่านนะคะหนึ่งกับหนึ่งหกทุกคนเห็นอะไรไหมเนี่ยงวดนี้ถ้าเกิดว่ามีบางตัวที่ตรงกันนะคะถือว่าสูตรหลุดนะงวดถัดไปค่ะสี่กับหกสองนะคะผ่าน สี่กับหนึ่งหนึ่งดับผ่านนะคะ เก้ากับหกเจ็ดดับผ่าน เก้ากับเก้าหนึ่งดับผ่านน่าหลุดหลุดหลุดนะคะ งวดที่แล้วคำนวณได้เลขเก้านะคะเลขรางวัลคือสี่หกดับผ่านงวดที่แล้วดับผ่านทั้งสองสูตรนะคะทีนี้เรามาคำนวณกันในงวดวันที่หนึ่งตุลาเราจะใช้ข้อมูลในงวดที่แล้วมาคำนวณโดยการนำหลัก สิบบนนะคะบวกด้วยหลัก สิบล่างแล้วก็หน่วยล่างสองครั้งนะคะเราก็บวกด้วยหนึ่งคงที่ดังนั้นจะได้เป็นสี่บวกหกได้สิบบวกหกได้สิบหกบวกหนึ่งได้สิบเจ็ดและบวกหนึ่งอีกครั้งเป็นสิบแปดค่ะทุกคน ดังนั้นนะคะเลขที่คาดว่าน่าจะไม่มาในงวดนี้คือเลขแปดค่ะ เฉพาะเลขล่างนะ โอเคนะคะแอดมินสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับดับล่างทุกหลักสองสูตรนะงวดที่แล้วให้เลข เก้าเนาะ กับเลขเลขอะไรนะ เลขเก้ากับเลขสองนะคะออกสี่หกดับผ่านรอบนี้ให้เลข สองกับเลขแปดนะคะใครที่ชอบสองกับแปดในเลขล่าง ก็ติดไว้เป็นตัวรองนะคะติดไว้เป็นตัวรองนะคะเพราะว่าติดดับเนาะ โอเคนะคะใน part ของการคำนวณก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็อยากให้แอดมินลงคลิปไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกได้นะคะสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนน่ารักมากเลยเข้ามาดูแอดมินคำนวณแล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันนะคะก็รอบนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆไปพร้อมกัน นะ โอเคนะคะทีนี้ จบแล้วนะคะใน part ของการคำนวณนะคะ ทีนี้นะคะแอดมินขออนุญาตนะคะประชาสัมพันธ์หนังสือสอนคำนวณสถิติไทยนะคะ เอฟ ซี F เอฟ ซี ท่านใดนะคะการคำนวณจบแล้วนะคะสามารถออกได้เลยเนาะแล้วเดี๋ยวแอดมินจะลงเป็นคลิปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณมากๆเลย อ่ะ มาในส่วนของการ ประชาสัมพันธ์นะคะหนังสือสอนคำนวณสถิติไทยรอบนี้แอดมินเปิดจองถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้นะคะหนังสือแอดมินนี่ราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทโอนก่อนปลายทางห้าสี่ศูนย์นะคะเฉพาะบนหรือล่างสามเก้าศูนย์นะคะฟรีเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ตลอดชีพนะคะสามกลุ่มด้วยกันประกอบประกอบด้วยกลุ่ม ไลน์ สองกลุ่มนะคะ Facebook หนึ่งกลุ่มใครสนใจแผ่นทองเรียกทรัพย์นะคะลักษณะประมาณนี้แอดมินก็ แอดมินก็ใช้ตลอดนะคะในการถ่ายคลิปนะคะ เป็นแผ่นทองที่ สำหรับสายมูนะคะเป็นแผ่นทองที่ไม่ต้องบูชานะคะเหมือนกับการปรับฮวงจุ้ยนะคะ แผ่นทองเรียกทรัพย์ราคาสองเก้าศูนย์ฟรีเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สองกลุ่มเหมือนกันตลอดชีพตลอดชีพช่องทางในการสั่งจองมีสองช่องทางเท่านั้นคือไลน์เพื่อนๆพิมพ์ค้นหาจาก ไอ ดี พิมพ์ค้นหาคำว่าสถิติไทยหรือไม่ก็คือ Facebook Fanpage สอนคำนวณสถิติไทยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะสุดท้ายนี้แอดมินก็ขอให้ทุกคนโชคดี get lucky ถูกลอตเตอรี่ถูกเลข สองตัวถูกเลขสามตัวขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะรวยรวยรวยนะคะรับทรัพย์กันทั่วหน้า ในวันที่ หนึ่งตุลาคมนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อ่ะได้ยินเสียงกล้องไหมคะทุกคนดังแชะแชะเมื่อกี้นะคะก็อัดคลิปจบแล้วนะ ก็เดี๋ยวแอดมินไปลงคลิปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ขอบคุณทุกคนแหละนะคะพี่มนทิวันบอกว่าอยากให้สรุปบนก่อนค่ะก็จะพยายามนะคะจะพยายามทำให้มันเร็วขึ้นนะ พี่ อรไทยขอบคุณค่ะพี่สรยุทธสวัสดีค่ะพี่กรวสานะคะรอเลขดับหลักสิบแล้วก็หลักดับหลักหน่วยล่างเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงลงให้นะคะสวัสดีค่ะพี่ยุพาบอกขอบคุณค่ะแอดมินก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะเดี๋ยวแอดมินไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปลงคลิปดับเมื่อกี้ให้นะคะแล้วเดี๋ยวยังไงมีเวลาไงเดี๋ยวเข้ามาคุยกันใหม่เนาะขอให้ทุกคนหลับฝันดีเฮงๆปังๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ